この混沌とした令和のインターネットを照らす一筋の光。電子の海を漂うオタクに笑顔を。未来の平和をお約束。憂鬱だけど任せとけ。インターネットエンジェル、ただいま降臨。
คุณโปร hack map วะ
社会をやめろ、家族をやめろ、人間関係をやめろ。今すぐ薄暗い部屋で青白いライトを浴びろ。大丈夫、怖かったこと全部上書きするからね。現実よりも。
เออ
おかしくなりそうなほど情 報 過多のイ ン タ ーネットを今 助 けてあげるよ、 darling darling。嘘は嘘だと見抜けるし、この絵暴走しちゃうし、壊れてしまうけど考えなくていいんだよ。もうすぐ楽になるから。脳内に乱反射するポイズンレニー、麻薬より甘いよ。いいね、よくないね、君にとっては毒だね。いいね、よくないね、それでも飲むんだね。いいね、よくないね、二人の秘密だね。私だけ見ててね。まるで天使のように微笑む強めの喧嘩、インターネットして悪魔みたいにささやくあなただけの出番にが。浅いに見ると承認欲求のオーバードーズ。脳電直撃する私たちだけの宗教と光。倫理より激しく生きた宇宙すら侵食する恋。何度も送られる毒電波を優しさだけで包んで。逆さまのコンピューターと断片的なカウンセリング。きらめく屋上で奏でた夢見心地の旋律。夕暮れ時にさよならの練習をして、壊して愛して許して狂って狂って狂って甘く狂わせて。
I don't know I just want to be a problem.
เ
揺らぎ始める世界、曖昧になる
พี่ต่อไป hallway ไป hallway ทางซ้ายพี่อะ hallway จากทาว
風景、あなただけが
จะมาทางพี่แล้ว
映っているメモに神様なんて
defuse drop พี่
いないよ。
defuse drop สวย
<laughs>
このふざけたインターネットは七色のサイケデリック。SNS という瓶詰め地獄に救済も。過去の歴史は未来不利。あなたのためならすぐそばに。インターネットエンジェル、可愛く誕生。
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
まるで天使のように抱きつく強めの
โอ้ย เดินโดนเต็มบ้านไปหมดเลย
喧嘩、インターネットして悪魔みたいにキスするあなただけのミイが。
โอ้ย เก็บหมดทีมไหมเนี่ยเฮ้ย
เกมความที่จะกลับมาเป็นเกมที่เดิม
ตั้งแต่ม.5 เราต้องเก็บ เพื่อไปสอบแกดแพดตอนจบม.6 มันต้องนั่ง เรียนตั้งแต่ม.5 ม.6 ซึ่งกูเหลวเป๋มาทั้งหมด4 ปีแล้ว
เนี่ยมึงคิดว่ามันเราไปเรียนม.5 ปุ๊บ
แผน
ไม่ยากนะเว้ยเพื่อนแต่ที่เราเรียนแบบ ไม่เรียนไม่เรียน
เปล่า
Bro, just try your best, bro. Fuck, เฮ้ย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 
ลิเชียนโลมใช่ไหม อ๋อก็ได้โลมเลย
เอ้าเชี่ย เฮ้ยมันเข้าทางใต้ดินทางท่ออ่ะ มันเข้าท่อมันเข้า
ลองลงไหนก็
สามตัวเลย
อ๋อ tunnel เหรอโอเค
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ อ้าวหายแล้ว เฮ้ยไหนไอ้ไหน ไอ้ไหน
เฮ้ย
ดูไอ้ไหนดูไอ้ไหน ไอ้ไหน
เฮ้ย
ไอ้ไหนไหน
เฮ้ย
เฮ้ยซ้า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 ยตัวซ้าย ตรงนั้น เอาไหนไหนวิ่ง
ตายคู่
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เหี้ยอะไรเนี่ยแล้วมันไม่ยิงมึงด้วยนะเหี้ย
แป๊บนึงนะยังไม่ได้ใส่หูฟัง นี่เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้ไหน
เฮียผมคือแบบผมเดินมาแบบเพิ่งแบบโอ้โหกินน้ำชิวเลยกำลังเดินมาเดินแบบหน้าคอมกินน้ำชิวเลยเดินมาเจอเชี่ยใครยืนอยู่บนหน้ากูสามตัว
ไอ้ rotate rotate rotate
ได้รอได้ปะรอได้ปะฮัลโหล
สวย
เอ้าโล่ยังไม่แตก เฮ้ยอยู่ตรงหน้าประตูนะ
มิดมิดมีมิดเตียมิดเตีย สวยสวย มิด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 
สวยเย้
ลองแดก
เลวะเซโดอา ซามินามินาเอเอวากาวากาเอเอ
ไม่เคยกู
มันตาบอดเหรอ
เขาน่าจะขึ้น yellow อ่ะ yellow กับ arcade อ่ะ yellow
มีกล้องเห็นกู
เช็คโดนขึ้น arcade
สองตัวตรงนั้นอ่ะจำได้ว่าเป็นสอง
ไอ้มี
ตัวอีกตัวอีกตัวตรงบล็อกตรงบล็อกตรงบล็อก ซ้ายซ้าย
ยิงโล่หน่อยตอนนี้ยิงโล่
เฮ้ยขึ้น arcade ขึ้น arcade
ตาย
เฮ้ยมึงมาดิ
เฮ้ย คนจะมาช่วยไอ้สัส
สวยว่ะไหน
โล่สาดเลย
ไอ้ถ้ามันยังไม่ได้บุกไหนอ่ะ
ได้อยู่
ได้ยินเสียง
ไอ้มันปาดหน้าประตูแล้วไหนสวย
น่าจะมาอีกนะระวัง
4-2นะ 4-2นะ
อย่ามันอยู่ไอ้ตรง
ชิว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 
มันจะกันไม่เห็นประตู
อ๋อ โอ้ย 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 โอ้ย
โดนเยอะจังวะเฮีย ดูจะไงกันมัน
โอ้ย เก็บหมดทีมไหมเนี่ยเฮ้ย